ค่ะ สวัสดีค่ะ มาอัปเดตเฮาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตบ้านอีกแล้วเนาะ ว่าไปฮอดไสกันแล้วเนาะค่ะ ต่อจากตอนนั้นเทคานข้อดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มแกะ แกะแบบออกนิดนึงแล้วเนาะค่ะ อันแต่ว่ามื้อนี้ก็เพิ่นก็แกะแบบแล้วเนาะค่ะเนาะ อันสิพากะพามาเบิ่งว่า เพิ่นแกะแบบคานข้อดินออกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะว่าแต่ละขั้นตอนเขาสิเฮ็ดหยังแหน่ต่อไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อันก็พาเบิ่งเนาะ แกะแบบคานข้อดินออกเรียบร้อยแล้ว กะ ต่อไปกะ ก็จะเป็นขั้นตอนการวางท่อปลวกเนาะค่ะพี่น้อง ท่ออันกันปลวกเนาะ กะ อันก็จะเอาวิดีโอมาใส่กันเรื่อยๆเนาะ สามสี่มื้อเทื่อนึงหรือว่าสองสามมื้อเทื่อนึงแล้วแต่งานมันไปหน่อยไปหลายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มื้อนี้ก็คือแกะคานแกะแบบคานข้อดินออกเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราก็ สิมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อไปก็สิเป็นอ่าขั้นตอนการ วางท่อปลวกเนาะค่ะเนาะ ก็มีบริษัทจากอุบลราชธานีเนาะค่ะเนาะ มาอันนั้น ตั้งระบบวางท่อปลวกเนาะค่ะ อันดับต่อไปเนาะค่ะพี่น้องขั้นตอนต่อไป อันที่อ่า เห็นเป็นดำๆนี่หม้องเขาตอกไว้นี่เขาก็จะใส่อ่าสายปลวกเนาะค่ะเนาะ สายท่อปลวกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เขามาตอกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่า <laughs> ตอนที่อันถ่ายวิดีโอก็คือว่าเขาตอกเขาเริ่มตอกกันแล้วเนาะค่ะเนาะ อันก็สิพยายามที่สิถ่ายวิดีโอบ่บ่ให้ถูกช่างปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็จะถ่ายให้ถูกช่างให้น้อยที่สุดเนาะค่ะ คัน บ่จำเป็นก็บ่อยากให้ถูกช่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาวางอ่าท่อปลวกสองคนเองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เพราะว่าบ้านก็บ่ได้หลังใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดสองคนมื้อหนึ่งก็แล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมา เดินท่อปลวก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะ อ่าแต่ละห้องเพิ่นก็สินี่แหละ อ่า ใส่หมดซุห้องเลยเนาะค่ะเนาะท่อปลวกเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดรูเข้าไปเพื่อที่จะจะวางสายท่อปลวกลงข้างล่างเนาะค่ะเนาะ บางบางห้องก็จะมีรูลอดใต้ แต่ว่าบางหม้องก็สิมีอ่าคล้ายๆกับ อ่าท่อท่อสีฟ้าๆข้างบนเนาะค่ะ แล้วแต่ บางห้อง อันนี้คือสายท่อปลวกเนาะค่ะ สีดำๆเพิ่นก็ เพิ่นก็นี่เห็นบ่คือห้องนี้เพิ่นก็สิใส่อ่าแบบแป๊บสีฟ้าๆเนาะค่ะเนาะพลาสติกสีฟ้าๆเพิ่นก็สิวางข้างบน ก็แล้วแต่เนาะค่ะ หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องเติมน้ำยาเนาะค่ะข้างนอกเนาะเนี่ย หม้องเติมน้ำยาสิมีสองหม้องเนาะค่ะเนาะเติมน้ำยากันปลวกนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง อันเฮ็ดอันอาจจะเฮ็ดวิดีโอเร็วเกินไปแน่เนาะค่ะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเฮ็ดวิดีโอย่างเร็วโพด เห็นบ่บางหม้องก็จะลงข้างล่าง บางหม้องก็จะขึ้นข้างเทิงแล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่เป็นบางห้องเพิ่นสิใส่จุดใดแน่แต่เพิ่นก็ใส่หมดซุห้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท่อไอ้ท่อ น้ำยาป้องกันปลวกเนาะค่ะ เพิ่นก็อ่าปลวกเพิ่นก็สิ ดูแลให้สองปีเนาะค่ะเนาะดูแลรับประกันให้สองปีเนาะค่ะกับบริษัทเนาะ คือหลังจากนั้นเราก็ต้องดูแลเองเนาะค่ะเนาะ ก็รับประกันสองปีเว้าง่ายๆนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สู่ห้องก็จะเดินเดินสายอันนั้นป้องกันปลวกหมดสู่ห้องเนาะค่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็สิมีอันนี้จุดสีฟ้าๆคล้ายๆสปริงเนาะ มองอันนั้นน้ำน้ำมันจะออกเนาะค่ะคล้ายๆน้ำยาป้องกันปลวกเนาะสิมีสีฟ้าๆเป็นจุดๆคล้ายๆกับสปริงเกอร์แบบนี้เนาะมองให้ เวลาเราใส่น้ำยาอันน้ำยามันก็จะออกเนาะเป็นจุดๆเนาะค่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ วางท่ออ่าวางท่อปลวกเนาะ ในอาคารบ้านเรือนเนาะค่ะ เนี่ย แล้วแต่เนาะบางหม้องเพิ่นก็เอาลงต่ำใต้ดิน บางหม้องเพิ่นก็สิเฮ็ดรูไว้ถ้าใส่หม้องกลางหม้องหยังเนาะ ก็แล้วแต่แต่ละห้องเพิ่นสิวางจุดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละเราก็ เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆว่าหลังจากวางท่อปลวกแล้วมันสิเป็นอิหยังต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อันอาจจะเฮ็ดวิดีโอฮอดแค่วางท่อปลวกก็พอเนาะค่ะเพราะว่าวิดีโอมันก็อาจจะยาวแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็สองสามมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะแกะเพราะว่ามันจะมีอยู่มื้อหนึ่งเขาบ่ได้มาเฮ็ดงานเนาะวันมันตรงกับวันอาทิตย์เขาก็อาจจะเหนื่อยเนาะเขาเฮ็ดงานโดนแล้วเขาบ่ได้หยุด เนี่ยมองสีฟ้าๆเนาะค่ะเนาะนี่มันจะเป็นคล้ายๆสปริงเกอร์สปริงเกอร์แล้วก็ น้ำยามันสิพ่นออกมาเนาะค่ะเนาะเวลาเราใส่น้ำยาเข้าไป ก็คือว่าวันวันอาทิตย์นี่เขาหยุดเนาะเขาบ่ได้มาเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องเขาอาจจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนำเนาะค่ะ <laughs> ก็อาจจะเหนื่อยนำแบบนี้เนาะตั้งแต่เฮ็ดงานมาก็บ่บ่ค่อยได้หยุดพอเทื่อเนาะอืมก็เฮ็ดงานคุมตลอดเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ การวางท่อปลวกภายในอาคารบ้านเรือนเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าจุดจุดใส่น้ำยาก็สิมีสองฝั่งเนาะนี่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งอ่าฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งพุ่นฝั่งหนึ่งก็สิมีสองสายเนาะค่ะพี่น้อง ที่เราจะใส่น้ำยาเนาะเขาจะโดออกมาไว้ให้ให้ข้างนอกบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละมื้อนี้ก็เบิ่งแค่ระบบวางท่อปลวกเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งใดอันก็สิพยายามมาอัปเดตเฮาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งติดตามไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ